สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคโนโลยีในการป้องกันโดรนและทำลายโดรนที่คนไทยหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ โดยโดรนอันนี้เนี่ยเราเรียกว่า War Drone หรือ Interceptor Drone นั่นเอง โดยปัจจุบันเนี่ยเป็นข่าวในหลายเว็บไซต์ทางทหารนะครับว่ากองทัพยูเครนเนี่ยนะครับได้ใช้ยุทธวิธีแบบใหม่ในการป้องกันโดรนของรัสเซีย เรียกว่าการสร้างกำแพงโดรนหรือ War Drone นั่นเอง โดยต้องบอกว่าตอนนี้หลายประเทศโดยเฉพาะยุโรปที่มีชายแดนติดกับรัสเซียเนี่ยมีแนวคิดว่าจะสร้างกำแพงที่เรียกว่า Drone Wall นะครับก็คือเป็นการป้องกันโดรนจากรัสเซียเนี่ยไม่ให้บินเข้ามาโจมตีได้นั่นเอง เนื่องจากช่วงหลังเนี่ยรัสเซียสามารถใช้โดรนในการโจมตียูเครนได้นะครับโดยแนวคิดนี้เนี่ยก็คือจะเอาอุปกรณ์ในการต่อต้านโดรนเนี่ยที่เรียกว่าโดรน interceptor เนี่ยนะครับไปวางเรียงกันเป็นแนวกำแพงนั่นเอง โดยปัจจุบันนะครับมีเทคโนโลยีการสู้โดรนแบบหนึ่งเรียกว่าโดรน interceptor นะครับก็คือโดรนแบบนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธที่จะถูกออกแบบเมื่อยิงออกไปแล้วนะครับมันจะไปชนโดรนของฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้โดรนฝั่งตรงข้ามเนี่ยร่วงลงหรือ โดยปัจจุบันนะครับกองทัพยูเครนได้นำเอาระบบแบบนี้เนี่ยไปวางไว้ตามจุดต่างๆตามแนวชายแดนนะครับและมีเซ็นเซอร์สมมุติถ้ามีโดรนฝั่งรัสเซียบินล้ำเข้ามาอุปกรณ์แบบนี้ก็จะทำการปล่อยตัวทำลายโดรนแบบนี้โดยอัตโนมัติก็จะทำการบินขึ้นไปชนโดรนของข้าศึกนั่นเองนะครับก็คือมีแนวคิดที่ว่าจะเอาวางไว้เป็นตามแนวเลยคล้ายๆกำแพง เมื่อมีโดรนบินเข้ามาเนี่ยก็จะชนเลยเรียกว่า Drone Wall นั่นเอง และที่สำคัญไม่ได้เฉพาะวางบนพื้นเท่านั้นยังสามารถติดตั้งกับโดรนที่เอาไว้บินลาดตระเวนได้อีกด้วยสมมุติเรามีโดรนลำหนึ่งที่บินลาดตระเวนเนี่ยเราติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้ไปกับโดรนได้และทำการยิงคล้ายๆ missile นั่นเองมันก็จะพุ่งชนโดรนฝั่งตรงข้ามได้นะครับ โดยโดรนแบบนี้เนี่ยมีหลายรุ่นซึ่งหนึ่งในรุ่นที่ยูเครนใช้เนี่ยเราเรียกว่า Sting Interceptor นะครับผลิตโดย White Hornet นั่นเอง โดยกลุ่ม White Hornet เนี่ยเป็นกลุ่มอาสาสมัครของยูเครนที่มาพัฒนาระบบอาวุธแบบนี้และเขามีรายงานได้เลยนะครับว่า โดรน Interceptor เนี่ยสามารถทำลายโดรนชาเฮดของรัสเซียได้กว่า 600 ลำนะครับ โดยปัจจุบันรัสเซียเนี่ยได้ใช้โดรนแบบชาเฮดโดรนนะครับซึ่งผลิตจากอิหร่านเนี่ยในการโจมตียูเครนนะครับซึ่งยูเครนก็ใช้หลายวิธีนะครับตั้งแต่ใช้อาวุธภาคพื้นดินและใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยไล่ยิงนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าการใช้เฮลิคอปเตอร์ไล่ยิงเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อเฮลิคอปเตอร์ที่จะโดนโดรนแบบนี้พุ่งชนทำลายได้ช่วงหลังเนี่ยยูเครนก็เลยใช้ Interceptor โดรนในการจัดการชาเฮดโดรนนั่นเองโดยอุปกรณ์แบบนี้ยูเครนตั้งฉายาว่ามันคือชาเฮด Drone Hunter จริงๆมันก็คือ Drone Wall นั่นเองนะครับเมื่อชาเฮดโดรนบินล้ำเข้ามาเนี่ยอุปกรณ์แบบนี้ก็จะทำการยิงโดยอัตโนมัตินะครับก็คือไปชนโดรนชาเฮดนั่นเอง และนี่ก็คือเทคโนโลยีการป้องกันโดรนที่ยุโรปกำลังทำตอนนี้นะครับและคาดว่าในไทยเนี่ยคนไทยหลายคนอาจจะไม่รู้จักเพราะข่าวแบบนี้เนี่ยจะนิยมออกในสื่อยุโรปเท่านั้นนะครับต้องบอกว่านี่เป็นอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจและยุโรปกำลังใช้กันนะครับ